สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอดมินจะมารีวิวถอนเงินให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งแอปนี้มันก็คล้ายๆกับ Royal Casino แต่ว่าถอนง่ายกว่านั้น เพราะว่าตัวแอปนี้เนี่ยเราสามารถแจ้งขายชิปถอนเงินในเกมได้เลย โดยที่ไม่ต้องออกไปติดต่อคนขายอีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินมีอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชิปนะคะ เงื่อนไขก็คือ เวลาเราจะขายชิปเนี่ย ชิปในเกมจะต้องเหลือ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะ เหลือต่ำกว่านั้นเราจะขายไม่ได้ หนึ่งหมื่น ชิปคือเงิน หนึ่งร้อย บาท ฉะนั้นแล้ว สี่หมื่น ชิปก็คือ สี่ร้อย บาท หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิปก็คือเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท โอเค ประมาณนี้เนาะ วิธีการจะถอนก็คือให้เรามาที่ถอนเงินด้านล่างเนี่ย กดเข้าไป ใช่ไหม อันนี้คือประวัตินะ บันทึกการซื้อขาย เดือนนี้ไม่มี เอาเดือนหายไปไหนหมด โอเค ช่างมัน แล้วเราจากนั้นก็กดบวกมาเลย หรือเลื่อนเอาก็ได้เนี่ย ถ้าปุ่มตกลงยังเป็นสีทองอยู่ แสดงว่าได้ ถ้าปุ่มตกลงเริ่มเป็นสีเทาแบบนี้เนี่ย แปลว่ามันเกิน อ่ะ กดลบลงมา ได้อยู่ที่แสน แสนสามนะคะ ก็คือเงินก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท อย่าลืมนะคะ สมาชิกใหม่ คนที่เพิ่งโหลดเกมเข้ามา อย่าลืมตั้งค่าบัญชีธนาคารอะไรให้เรียบร้อยตรงนี้เนาะ ไม่งั้นเงินจะไม่เข้านะคะ พอหลังจากนั้นเราก็กดตกลงได้เลย อ่ะ ตกลงปึ้ง มันก็จะถามว่าเอาเงินเข้าบัญชีนี้ไหม หนึ่งพันสามร้อย บาท ถูกต้องก็กดตกลงปึ้ง เสร็จแล้ว เนี่ยมันก็จะขึ้นประวัติ เห็นไหมคะ ประวัติขึ้นว่ารอ ถ้ามันสำเร็จก็แสดงว่าเงินเข้าบัญชีเรา ซึ่งรอไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เงินก็เข้าแล้ว แอดไม่เคยรอนานกว่านี้นะ ไม่แน่ใจว่า สองสาม วันมีไหมจำไม่ได้ แต่คิดว่ามันไม่เคยช้านะแอปนี้ โอเค ชิปในเกมเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิป ก็ประมาณ ร้อยหนึ่งนะคะทุกคน จะเล่นอะไรไหมนะ เล่นง่ายสุดก็สล็อตผลไม้ยิงปลาก็ได้แหละ เดี๋ยวลองสล็อตผลไม้สักหน่อยเนาะไม่ค่อยจะโชคดีเลย แต่เมื่อวานเล่นได้นะ ได้กำไรอ่ะ เมื่อวาน ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หมื่นสอง ลองดูว่าปรับเบ็ดเต็มแม็กซ์สองพันสี่ โห มีหวังหมดแป๊บเดียวแน่เลย เอาพันหนึ่งแล้วกัน ก็ ไม่ได้นะ นี่ มันก็จะ มันได้บ้างเสียบ้างเป็นธรรมดานะ เหลือสองพัน หมื่นหนึ่งจะหมดแล้วทุกคน เฮ้ย พันสุดท้าย เอาให้มันหมดเลย เหลือเก้าสิบเอ็ด โอเค วันนี้ไม่ได้นะคะ แต่เมื่อวานนะ เมื่อวานได้ เอ้า ว้าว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  มีแจ็คพอตให้ส่งท้ายเหรอ ได้สปินฟรีมาห้าอัน นี่ไง เราก็ได้ต้นทุนเรากลับคืนมานิดหน่อย โอ้ ไม่นิดนะ แถมกำไรด้วย งั้นต่อ มันจะหมดไหมล่ะทุกคน บางทีมันก็ไม่ได้ใจร้ายเห็นไหม นี่มันเริ่มจะหมดอีกแล้ว โอเค พอ เดี๋ยวมันหมดอีก ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครอยากเล่นเดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อ๋อ ฝากกดติดตามด้วยนะ เนี่ย คนติดตามช่องยังไม่ถึงร้อยเลยทุกคน โอเค ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย